5 เหตุผลที่มอเตอร์ไซค์ต้องใช้น้ำมันเครื่อง AMSOIL 100% Synthetic การขับขี่มอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยต้องเผชิญทั้งรถติดอากาศร้อนและรอบเครื่องสูง ส่งผลให้ความร้อนเครื่องยนต์พุ่งสูง น้ำมันเครื่องที่ไม่ใช่เกรดสังเคราะห์แท้จะเสียสภาพง่าย และเกิดตะกอนสะสมทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วขึ้นค่ะ มาดูกันว่าน้ำมันเครื่อง AMSOIL 100% Synthetic ดีต่อรถมอเตอร์ไซค์บ้านเราอย่างไร 1. หล่อลื่นยอดเยี่ยม ลดความร้อนชะลอการสึกหรอ น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ AMSOIL 100% Synthetic ผลิตจากน้ำมันสังเคราะห์คุณภาพเยี่ยม มีโมเลกุลน้ำมันเล็ก และเรียงตัวสม่ำเสมอ จึงหล่อลื่นและลดความร้อนได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป มีฟิล์มเคลือบผิวโลหะที่ทนความร้อนสูง ช่วยลดการสึกหรอ นอกจากนั้นการคงสภาพความหนืดที่ความร้อนสูง ช่วยลดการสูญเสียกำลังเครื่องยนต์ เมื่อขับอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน 2. ขับขี่อย่างมั่นใจ น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ AMSOIL 100% Synthetic ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับเครื่องยนต์แบบคลัตช์เปียก ควบคุมความร้อนในห้องเกียร์ ป้องกันคลัตช์ลื่น และรอยถลอกบนคลัตช์ได้เป็นอย่างดี ช่วยให้จังหวะเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ และยืดอายุการทำงานของคลัตช์ 3. รักษาความสะอาดเครื่องยนต์ เนื่องจากเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์มีรอบสูงและความร้อนสูง จึงเกิดตะกอนได้ง่าย น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ AMSOIL 100% Synthetic มีสารชะล้างคุณภาพสูง เพื่อขจัดตะกอนรักษาความสะอาด นอกจากนั้นช่วยปรับลดสภาพกรดในห้องเครื่องยนต์ เพื่อลดการกัดกร่อนของกรดที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง 4. ลดการพร่องของน้ำมันเครื่อง สาเหตุหลักของการที่น้ำมันเครื่องพร่อง คือการระเหยเมื่อความร้อนสูง น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ AMSOIL 100% Synthetic มีการระเหยที่ความร้อนสูง ต่ำกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป ทำให้การพร่องของน้ำมันเครื่องเกิดขึ้นน้อยกว่า 5. ป้องกันสนิมยอดเยี่ยม สภาพการใช้งานที่เครื่องยนต์ มีโอกาสสัมผัสความชื้นในอากาศได้บ่อยครั้ง ทำให้เครื่องยนต์เกิดสนิมได้ง่าย น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ AMSOIL 100% Synthetic ได้เพิ่มสารป้องกันสนิมที่ยอดเยี่ยม เพื่อป้องกันการเกิดสนิมในห้องเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป AMSOIL The First in Synthetics.